ถ้าใช้มือถือเก่าและอัปเดตระบบไม่ได้ แอปธนาคารจะใช้งานไม่ได้จริง และไม่ใช่ธนาคารเดียว ทุกธนาคารเหมือนกันหมด หลายคนอาจยังไม่รู้ แต่มีเส้นตายชัดเจน หลังจากนี้มือถือบางรุ่นจะเข้าแอปธนาคารไม่ได้เลย ไม่ใช่แอปเด้ง ไม่ใช่ช้า แต่คือเข้าไม่ได้ทำธุรกรรมไม่ได้ทันที เรื่องนี้ไม่ได้เป็นข่าวลือ เป็นประกาศจากฝั่งธนาคารโดยตรง ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป แอปธนาคารทุกแห่งจะยุติการรองรับระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นเก่า ถ้ามือถือคุณต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด แอปธนาคารจะไม่อนุญาตให้ใช้งาน ไม่ว่าจะโอนเงิน จ่ายบิล สแกนจ่าย หรือเช็คยอด ทำไม่ได้ทั้งหมด เกณฑ์ที่ใช้เหมือนกันหมดทุกธนาคารก็คือ iPhone ต้องเป็น iOS สิบสี่ ขึ้นไป Android ก็ต้องเป็น Android สิบ ขึ้นไป ขอเน้นคำว่าไม่ใช่รุ่นเครื่อง แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นระบบปฏิบัติการ บางคนเนี่ยใช้เครื่องเก่า แต่ก็ยังอัปเดตระบบได้ แบบนี้ยังรอด แต่ถ้าเครื่องเก่ามาก ระบบเนี่ยอัปเดตอะไรไม่ได้แล้ว นั่นแหละคือปัญหา ตรงนี้หลายคนถามว่าทำไมต้องบังคับขนาดนี้ คำตอบคือเรื่องความปลอดภัย ระบบปฏิบัติการเก่ามีช่องโหว่ที่ปิดไม่ได้ แฮกง่าย ฝังมัลแวร์ง่าย แล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของมิจฉาชีพ สถิติการดูดเงิน การสวมรอยแอป หรือการขโมยข้อมูลเนี่ยจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็เกิดจากมือถือนี่แหละที่ไม่ได้อัปเดตระบบ ดังนั้นแล้วธนาคารก็เลือกตัดปัญหาที่ต้นทาง คือไม่ให้ระบบที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยใช้งานเลย ลองนึกภาพตามนะ คุณตื่นเช้ามาจะโอนเงิน จะสแกนจ่าย แต่แอปขึ้นว่าอุปกรณ์นี้ไม่รองรับการใช้งาน ไม่ใช่วันซ่อม ไม่ใช่วันระบบล่ม แต่คือเครื่องของคุณไม่ผ่านเกณฑ์ ถ้าคุณเป็นคนทำงาน ค้าขาย รับเงินผ่านแอป หรือว่าใช้โมบายแบงกิ้งเป็นหลักผลกระทบเนี่ยจะทันทีมาก เพราะว่าเงินเนี่ยอยู่ในบัญชีแต่เข้าถึงไม่ได้ สิ่งที่ควรทำมีสองอย่าง อย่างแรกเข้าไปเช็คเวอร์ชันระบบในมือถือ ถ้าอัปเดตได้อัปเดตทันที อย่างที่สอง ถ้าเครื่องไม่รองรับแล้ว อย่ารอให้ถึงวันตัดจริง ให้เริ่มวางแผนเปลี่ยนเครื่องล่วงหน้า ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นแพงนะ แค่รองรับระบบขั้นต่ำก็ใช้งานได้ครบทุกแอปธนาคาร สรุปสั้นๆอีกครั้งนะ มือถือเก่าบางรุ่นจะใช้แอปธนาคารไม่ได้จริง เริ่มบังคับพร้อมกันเพื่อความปลอดภัยของเงินในบัญชี เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะใครบางคน เช็คมือถือวันนี้ดีกว่าเจอปัญหาในวันที่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ